หัวข้อทุกขสมุทัยอริยสัจ ความจริงเกี่ยวกับต้นเหตุทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ทุกขสมุทัยอริยสัจเป็นไฉน ตัณหานี้อันใดมีความเกิดอีกประกอบด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิดเพลิน เพลิดเพลินยิ่งนักในอารมณ์นั้นๆคือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ตัณหานี้นั้นเมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่ไหนเมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่ไหน ที่ใดเป็นที่รักที่เจริญใจในโลกตัณหานั้นเมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นี้ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นี้ อะไรเป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดที่นี่เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ณที่นี้ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นี้ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นี้ จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณ เป็นที่รักที่เจริญในโลกตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดขึ้นในที่นี้เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นี้ วิญญาณคือความรู้ที่เกิดขึ้นเมื่ออายตนะคู่นั้นๆประจวบกระทบกัน จักขุสัมผัสโสตสัมผัสฆานสัมผัสชิวหาสัมผัสกายสัมผัสมโนสัมผัส เป็นที่รักที่เจริญใจในโลกตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นี้เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นี้ จักขุสัมผัสสชาเวทนาโสตสัมผัสสชาเวทนาฆานสัมผัสสชาเวทนาชิวหาสัมผัสสชาเวทนากายสัมผัสสชาเวทนามโนสัมผัสสชาเวทนา เป็นที่รักที่เจริญใจในโลกตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นี้เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นี้ หมายเหตุสัมผัสสชาเวทนาคือเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะผัสสะในคู่อายตนะนั้นๆรูปสัญญาสัทธสัญญาคันธสัญญารสสัญญาโผฏฐัพพสัญญาธรรมสัญญาเป็นที่รักที่เจริญใจในโลกตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นี้เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นี้ หมายเหตุสัญญาคือความหมายรู้ในอายตนะนั้นๆ รูปสัญเจตนา สัทธสัญเจตนา คันธสัญเจตนา รสสัญเจตนา โผฏฐัพพสัญเจตนา ธรรมสัญเจตนา เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นี้ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นี้ สัญเจตนาคือความคิดอ่านในอายตนะภายนอก ซึ่งเกิดต่อจากสัญญาทางอายตนะนั้นๆ รูปตัณหา สันทตัณหา คันธตัณหารสตัณหา โผฏฐัพพตัณหา ธรรมตัณหา เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นี้ เมื่อจะตั้งอยู่ ย่อมตั้งอยู่ในที่นี้ หมายเหตุ ตัณหาคือความทยานอยากเข้ายึดมั่นอายตนะนั้นๆ รูปวิตก สัทธวิตก คันธวิตก รสวิตก โผฏฐัพพวิตก ธรรมวิตก เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นี้ เมื่อจะตั้งอยู่ ย่อมตั้งอยู่ในที่นี้ หมายเหตุ วิตก คือความตรึกนึกในอายตนะนั้นๆ รูปวิจาร สัทธวิจาร คันธวิจาร รสวิจาร โผฏฐัพพวิจาร ธรรมวิจาร เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นี้ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นี้ หมายเหตุ วิจาร คือความตรองความแนบใจอยู่กับอายตนะนั้นๆ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรียกว่าทุกขสมุทัยอริยสัจ